รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นี่คือเวลาข่าวของคนทั้งประเทศกับข่าว ฮอต นิวส์ ไทม์ พบกับดิฉันค่ะกัญญาพิราชกันนเศรษฐ์อีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวข่าวสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณี อีกทั้งข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ ข่าวแรกวันนี้จะเป็นข่าวอะไรนั้นไปชมรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
โค้งสุดท้ายโครงการน่านแซนด์บ็อกซ์ชวนคนไทยหันมาใส่ใจ เรียนรู้และร่วมรับมือปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก หรือ Climate Change ผ่านโครงการ Words Change the World คำพูดเปลี่ยนโลก กับกิจกรรมประกวดคำคิดเรียกชื่อ Climate Change เป็นภาษาไทย ที่มีความหมายสร้างสรรค์และเข้าใจง่าย ความยาวไม่เกิน ห้าสิบ ตัวอักษร พร้อมอธิบายที่มาและแนวคิดของคำเรียกชื่อ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาผลกระทบ และแนวทางในการแก้ปัญหา Climate Change อย่างเป็นรูปธรรม ล่าสุดศิลปินนักร้องอาทิโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร ลูกทุ่งสาวเปาวลี และศิลปินอีกหลายท่าน ได้เข้าร่วมกระตุ้น พร้อมสรรสร้างแนวความคิดโครงการ Words Change the World คำพูดเปลี่ยนโลก กับกิจกรรมประกวดคำคิดเรียกชื่อ Climate Change เป็นภาษาไทยในหลายรูปแบบ รวมถึงยังได้เชิญชวนผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ ซึ่งต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป เพื่อค้นหาผู้ชนะเลิศที่จะได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท สามารถส่งผลงานได้ทั้งแบบออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรียนรู้ climate change ดอท คอม หรือดาวน์โหลดแบบฟอร์ม เพื่อส่งทางไปรษณีย์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ประกาศผลวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรียนรู้ climate change ดอท คอม
โครงการนี้คือ climate change นะครับ ก็มาเชิญชวนให้ทุกๆ คนนะครับมาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการคิดซิว่า climate change เนี่ยถ้าจะเป็นภาษาไทยควรจะเรียกเป็นภาษาไทยด้วยคำว่าอะไร มันเริ่มต้นง่ายๆเท่านี้เลยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการน่านแซนด์บ็อกพูดเรื่องปัญหาของสภาวะอากาศของโลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดวิกฤต แล้วก็ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนมากมาย กว่าที่พวกเราคิด และมันอยู่ใกล้ตัวแล้วมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับและหลายๆเรื่องมันเกิดขึ้นกับเราแล้วโดยที่เราไม่ทันสังเกตเลยเราไม่รู้ตัว ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้และไม่ใช่แค่รู้แล้วนะ อยากให้ทุกคนในที่สุดปลายทางคือเปลี่ยนพฤติกรรมเลยอย่างถาวร
เฟียสเชื่อว่าโครงการนี้ Words Change the World เนี่ยนะครับคำพูดคำนี้คำเดียวเฟียสรออยู่ว่าคำนี้จะเป็นคำว่าอะไร เฮ้ยคำคำเดียวมันเปลี่ยนโลกได้ แล้วเราจะเห็นความสัมพันธ์มันมันมากขึ้น เพราะว่ากว่าจะได้คำนี้มาทุกคนคงจะต้องไปศึกษากันมาอย่างเงี้ยยังไงก็เชียร์นะครับให้ทุกคนไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วหาคำนี้มาให้ได้ ทุกคนจะได้รวยไปด้วยกัน
ก็คือแค่คลิกเข้าไปที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะฮะ เรียนรู้ climate change dot com คำของคุณเนี่ยแหละจะสามารถเปลี่ยนโลกได้กับการร่วมกันเริ่มต้นในการแก้ปัญหา
climate change dot com
climate change คำไหน จะเป็นภาษาไทยที่อธิบายคำว่า climate change ได้ดีที่สุดล้านหนึ่งนะ
ก็เชิญชวนนะครับ ใครที่อยากจะร่วมส่งประกวดนะครับ ส่งได้ตั้งแต่วันนี้เลยถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ เรียนรู้ climate change dot com นั่นเองนะครับ ไม่จำกัดอายุ สิบห้า ขึ้นไปแบบจนถึงอายุเท่าไหร่ก็ได้ คุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งได้น่ารักดี ส่งทั้งบ้านเลยก็ดีครับ เป็นกิจกรรมครอบครัวครับ
รอดูอยู่นะฮะว่าที่สุดแล้ว climate change ภาษาไทยจะเป็นคำว่าอะไร ผมว่ามันน่ามันน่าตื่นเต้นนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นแค่คนคิดหรือเป็นผู้ชมก็ตามนะครับ แต่อยากให้ทุกคนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง เป็นคนคิดด้วย แล้วในที่สุดเป็นคนส่งเข้าประกวดด้วย และในลำดับต่อไปก็คือเป็นคนที่ลงมือทำแล้วสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับปัญหา climate change ของทั้งประเทศไทยและของโลกด้วยนะครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้เงิน หนึ่ง ล้านบาทง่ายๆ แค่คิดคำเรียกชื่อ climate change เป็นภาษาไทยแบบสั้นๆ นี่อาจเป็นรางวัลที่สูง แต่ที่มากกว่านั้น คือเราอยากให้คุณได้เรียนรู้ว่ามันรุนแรงและใกล้ตัวแค่ไหน มาร่วมประกวดคิดคำเรียกชื่อ climate change เป็นภาษาไทยแบบสั้นๆ ชิงเงินล้านกับแคมเปญคำพูดเปลี่ยนโลก ก่อนจะสายเกินไป สมัครเลย
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติลงใต้ตรวจงานโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาล็อกเป้าสามจุดสำคัญแนวขุดลอกล่องน้ำแหลมสนอ่อนแก้มลิมบ้านชะแลประตูระบายน้ำบางหยีย้ำช่วยสะท้อนการดำเนินงานภายใต้แผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่เหมาะสมเกิดการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนพร้อมแจ้งมาตรการเฝ้าระวังน้ำหลากภาคใต้ช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนโดยดร.สมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เดินทางลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการศึกษาการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและบรรเทาอุทกภัยทะเลสาบสงขลาในการลงพื้นที่ในครั้งนี้จุดแรกได้ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินการที่สอดคล้องกับการศึกษาที่เกี่ยวกับตะกอนในทะเลสาบสงขลาได้แก่การดำเนินการขุดลอกล่องน้ำทะเลสาบสงขลาล่องในของกรมเจ้าท่าบริเวณแหลมสนอ่อนตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาจุดที่สองติดตามการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำได้แก่การดำเนินการของกรมชลประทานบริเวณแก้มลิงบ้านชะแลซึ่งตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรสทิงพระซึ่งมีพื้นที่เชื่อมต่อกับสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบชายทะเลในอดีตไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำรวมถึงคลองและระบบลำเลียงน้ำแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมที่สุดคือการสร้างแก้มลิงสามจุดโดยแก้มลิงบ้านชะแลเป็นหนึ่งในโครงการดังกล่าวสำหรับจุดสุดท้ายที่ลงพื้นที่ติดตามแนวทางการแก้ปัญหาอุทกภัยโดยกรมชลประทานปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำบางหยีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาระยะที่สองเพื่อให้สามารถระบายน้ำได้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง พันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากเดิมได้เพียง สี่ร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยดร.สมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่า
ในพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ของหาดใหญ่เวลาเกิดอุทกภัยปั๊บเนี่ยเกิดความหวาดผวาของนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เกิดการหวาดผวาผู้ลงทุนทางเศรษฐกิจด้วยเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่คิดว่าจะต้องทำให้เสร็จตามแผนโดยเร็วแต่ว่าปัญหาอุปสรรคเรื่องของการก่อสร้างก็มีอยู่เดิมทีเดียวโครงการนี้จ้างเหมาสี่สัญญานะแต่ว่าด้วยปัญหาทางด้านสภาพคล่องของผู้รับจ้างเองก็เลยต้องปรับมาทางงานทำเองที่ของกรมชลประทานแผนงานทั้งหมดเนี่ยนะครับกรมชลประทานยืนยันว่าจะเสร็จภายในปีหกสี่หากว่าเงินที่ขาดอยู่เอามาเติมให้เต็มเรื่องนี้นะครับทางสทนชเองก็จะมีการหารือแล้วก็กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีนะพลเอกประวิตรนะครับว่าโครงการนี้ถือเป็นโครงการเร่งด่วนการปรับแผนไม่เกินสองร้อยล้านในขณะนี้ก็เอาโครงการเดิมที่ยังทำไม่ได้เอามาทำตรงนี้ก่อนเพื่อให้เสร็จตามแผนโดยเร็วที่สำคัญโครงการนี้ก็สามารถที่จะรับฝนนี้ได้เลยแม้ว่าจะยังไม่เสร็จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามจากการออกแบบแล้วนะครับเราจะเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำตอนนี้เองนะครับเต็มที่คือ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีรวมกับของเดิมที่คลองอู่ทองเองประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า แต่อย่างไรก็ตามนะหากว่ามีฝนตกมานะครับเราก็ใช้ทั้งคลองอุตภเปาและคลองใหม่ภูมินาถดำริประมาณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ทำให้สามารถระบายน้ำได้องค์ประกอบต่างๆก็ยังไม่เป็นอุปสรรคมากนักในการใช้งานหากว่ามีพายุมาคราวนี้คลองนี้ก็จะใช้งานได้โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่อยู่ในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาจุดเป้าหมายหลักก็คือเราจะใช้องค์ประกอบของโครงการใช้ในการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมด้วยอันนี้เป็นการที่จะเร่งรัดการระบายน้ำลงในทะเลสาบสงขลาแต่ทะเลสาบสงขลาเองนะก็ต้องมีการระบายน้ำออกอ่าวไทยให้ได้ซึ่งตรงนี้เองอาจจะเป็นปัญหาที่ทะเลสาบสงขลาสูงขึ้นมาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็จึงมีนโยบายที่จะมอบหมายให้กรมเจ้าท่าซึ่งมีแผนเดิมอยู่แล้วเนี่ยแต่กว่าจะเสร็จก็อีก สี่ห้า ปีข้างหน้ากลับมาทำงานพร้อมๆกันเพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการน้ำด้วยก็มั่นใจว่าหากโครงการแล้วเสร็จทั้งระบบปัญหาน้ำท่วมในตอนล่างของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาก็จะบรรเทาไปได้ตอนนี้เองนะจะเห็นว่าหลายหน่วยงานเขาก็มีแผนงานที่ดีนะรวมเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เองชุมชนเองก็มีแผนงานอยากทำโน่นทำนี่ซึ่งแผนงานดังกล่าวถ้าเราจับมาทำงานด้วยกันในกรอบเวลาเดียวกันเป้าหมายเดียวกันผมคิดว่าประโยชน์ที่รับก็ตกกับประชาชนโดยตรงโอกาสที่จะทำงานให้เสร็จโดยเร็วก็มีสูงมากความซ้ำซ้อนการสิ้นเปลืองของมันก็จะลดลงน้อยถอยลงลงไปอันนี้ก็เป็นไปตามแผนน้ำซึ่งเรามุ่งมั่นว่าหากว่าโครงการไหนก็ตามในพื้นที่เหล่านี้นะครับสามารถจับมารวมก็ได้สามารถเสนอเป็นแพ็กเกจได้เราก็จะทำให้ประชาชนรู้ว่าหน้าตาของโครงการแนวทางการดำเนินงานต่อไปในอนาคตใครจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ก็ชัดเจนมากขึ้นผมมุ่งมั่นว่าสิ่งที่เราทำณขณะนี้เรามาถูกทางเรื่องการของการใช้แผนแม่บทแล้วก็สทนชเองตรงไหนที่มีปัญหาแบบนี้นะครับเรื่องการบูรณาการเราก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลักดันโครงการให้เกิดเร็วขึ้นการมีส่วนร่วมเนี่ยสำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เองนะครับโครงการทุกโครงการปัญหาทุกปัญหาเราจะพึ่งเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้แล้วมันก็ต้องพึ่งโครงการขนาดเล็กๆเช่นการพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนเองความร่วมมือต่างๆเนี่ยบางทีบางครั้งเองภาพรวมต่างๆประชาชนในบางพื้นที่อาจจะไม่ทราบเพราะว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดบางทีบางครั้งอาจจะติดขัดเรื่องของสังคมไม่อยากให้ทำโครงการนั้นไม่อยากให้ทำโครงการนี้แต่เมื่อเห็นประโยชน์ของภาพรวมแล้วนะครับเห็นการแก้ไขปัญหาแบบนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเมื่อทำแล้วทุกคนได้ประโยชน์หมด
พิธีมังคลาภิเษกพระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระราชทานพรณวัดโบสถ์ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาได้เป็นประธานจุดเทียนชัยโดยการจัดพิธีมังคลาภิเษกพระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระราชทานพรในครั้งนี้โดยคุณเหมนรัตน์กิติยานันท์เจ้าภาพดำเนินงาน
สวัสดีค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านเจ้าคุณต่อที่ให้โอกาสนะคะ บอกบุญให้อุ้มได้เป็นสะพานบุญในการที่จะช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ ก็แรงบันดาลใจหลักนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าทุกคนประชาชนชาวไทยนะคะ ไม่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะศาสนาไหนนะคะ ก็เราต้องการที่พึ่งทางใจค่ะ เวลาในยามที่มีปัญหาอย่างเช่นที่ผ่านมาก็คือสถานการณ์โควิดนะคะ โควิด สิบเก้า ทำให้เราขวัญเสียนะคะ แล้วก็สูญเสียกำลังใจในหลายๆคนในหลายหลายเรื่องนะคะ อุ้มก็เลยคิดว่าในจังหวะโอกาสที่เราต้องเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ คนได้หยุดอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวได้มีเวลาสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้านนะคะ คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เคารพนะคะ แล้วก็ศรัทธาในพระเจ้าตากสินนะคะ แล้วก็เคารพและเทิดทูนพระศาสนา แล้วก็พระมหากษัตริย์มากๆนะคะ ก็เลยคิดว่าการสร้างพระเจ้าตากสินเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานให้เป็นที่เป็นมิ่งขวัญในการที่จะช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ อุ้มก็เป็นสะพานบุญค่ะก็ได้ไปบอกเพื่อนๆนะคะ บอกกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมบุญนะคะ จนนำผ้าป่าก้อนใหญ่นะคะ เข้ามาทอดเมื่อประมาณเดือนมกราช่วงโควิดเนาะ ใกล้ๆโควิดพอดี
ใกล้ๆก่อนมาก่อนโควิดนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ทำบุญเสร็จแล้วก็โควิดมา
ใช่ค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมาก แต่ในตอนนั้นน่ะมีโควิด เราก็เลยยังไม่ได้ทำบุญสมโภชนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยถือโอกาสนะคะ เป็นการทำบุญสมโภชพิธีมังคลาภิเษกนะคะ ถวายพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ก็อุ้มก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นประชาชนเป็นมนุษย์นะคะ ที่ยังต้องการมีรักโลภโกรธหลง มีศรัทธาในการที่จะเข้าวัดทำบุญนะคะ แล้วก็ขอขวัญและกำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเวลาที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยท้อนะคะ เราก็หันหน้าเข้าวัดนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็ขอพรความศรัทธาค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าความศรัทธาที่ทำให้ทุกคน อยู่รอดและอยู่ได้นะคะ แต่เราต้องศรัทธาในทางที่ถูก ศรัทธาให้ถูกที่ ศรัทธาให้ถูกคนนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะสามารถนำหลักของพระพุทธศาสนาเข้ามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในวันที่เรามีปัญหานะคะ ก็ตอนนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นวัดเก่าที่อุ้ม
อืม
ต้องบอกว่าเข้ามาแล้วรู้สึกศรัทธาปลื้มปิติมากๆ อย่างในวันนี้ปิติมากๆค่ะ ที่กัลยาณมิตรอุ้มทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมบุญ แล้วก็มีส่วนในการทำบุญสมโภชพระเจ้าตากสินในครั้งนี้นะคะ ซึ่งท่านศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ก็ในช่วงโควิดก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามีปัญหาเหมือนกันนะคะ มีปัญหาก็ เราก็ใช้ช่วงจังหวะนี้แหละ สวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ อยู่บ้านกับลูกนะคะ แล้วก็ภาวนานะคะ ในสิ่งที่เราปรารถนาเช่นงานนะคะ เงินรายได้นะคะ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเราก็ตั้งใจทำ ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริตนะคะ แล้วก็อุ้มเชื่อว่าทุกๆคนจะผ่านพ้นวิกฤต ทุกๆคนจะผ่านปัญหา ทุกๆคนจะมีมิ่งขวัญและกำลังใจนะคะ ก็ฝากให้เข้ามากราบนะคะ ทำบุญสักการะขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินที่วัดโบสถ์แห่งนี้ค่ะ การช่วยเหลือนะคะ จริงๆต้องบอกว่าอุ้มเองเนี่ยทำโครงการนะคะ ให้ด้วยใจรับด้วยไมตรี ซึ่งทำมา ห้า ปีแล้วค่ะ ห้า ปีต่อเนื่องนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ทำกันกลุ่มเล็กๆนะคะ พอในช่วงที่มีปัญหาโควิดเนี่ย เราก็รวมกลุ่มกันค่ะ เราก็ออกไปแจกข้าวข้าวกล่องนะคะ แล้วก็รวมถึงข้าวสารอาหารแห้งตามจุดต่างๆนะคะ ที่อุ้มไปบ่อยก็คือตลาดพิมานค่ะ
อืม
ตลาดพิมาน ช่วงตรงนั้นจะเป็นปากคลองตลาดใช่ไหมคะ เขาเรียกปากคลองตลาดตรงนั้นก็จะไปทุกเกือบเกือบทุกวันเสาร์นะคะ
ตลาดพิมาน
ก็ไปร่วมกับสน.พระราชวังนะคะ ก็ให้การอำนวยความสะดวกดีมากๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำบุญบริจาคอาหารข้าวข้าวสารอาหารแห้งมาหลายๆที่นะคะ ก็ไปทั้งเชียงรายนะคะ วัดห้วยปลากั้งนะคะ แล้วก็ไปที่นครพนมนะคะ ก็พระธาตุพนมค่ะ เมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วค่ะ แล้วก็ในวันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ ทำบุญร่วมกับท่านเจ้าคุณต่อนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรหลายๆท่าน ก็มาร่วมแจกข้าวสารไข่มาม่านะคะ ก็หนึ่งร้อยครอบครัว หนึ่งร้อยครัวเรือนค่ะ ก็บุญทั้งหมดที่ได้ในวันนี้นะคะ ก็ขอน้อมบุญนะคะ น้อมกุศลทั้งหมดที่อุ้มได้ทำกับกัลยาณมิตรทุกคนที่ได้ทำนะคะ ให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ก็มีพระพุทธศาสนา มี พระมหากษัตริย์เป็นมิ่งขวัญเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรานะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆท่านร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรได้ที่จะสามารถช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือศาสนาได้ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยกันทำนะคะ ก็เราโชคดีค่ะ ในวันนี้ที่เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นประมุขที่แข็งแรงนะคะ ก็ยังเป็นร่มโพร่มไทรและเราก็จะทำประโยชน์เพื่อแผ่นดิน ขอบคุณค่ะ
อีไลไฟบอลออกแคมเปญ Caring and Sharing Startup Business Model มุ่งเน้นสินค้าป้องกันความเสียหายจากเหตุไฟไหม้ภายในรถ เผยรูปแบบมุ่งเน้นไปที่ร้านประดับยนต์ พร้อมส่งพนักงานไปอบรมก่อนดำเนินธุรกิจจริง โดยนางสาวชนกพรกองทรัพย์ ผู้อำนวยการฝ่ายขาย อีไลไฟ Innotech Next Future ประเทศไทย ได้เปิดตัวโมเดลธุรกิจ Caring and Sharing Startup Business Model โดยมีนโยบายแต่งตั้งผู้แทนจำหน่าย ด้วยระบบที่มุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความปลอดภัยไว้ก่อน ความปลอดภัยให้ผู้ใช้รถใช้ถนน งานวิจัยระบุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟไหม้ห้องเครื่องรถยนต์จากสาเหตุเชื้อเพลิงรั่วไหล บริษัทจึงสร้างนวัตกรรมขึ้นใหม่ จึงสร้างสินค้าควบคุมไฟไหม้ในห้องเครื่องยนต์ ดับไฟแต่ต้นเพลิง แนะนำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนติดป้องกันไว้ เพราะสินค้าผ่านทดสอบมาตรฐาน สมาคมสมาพันธ์แรงงานคนพิการไทย และศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย จับมือร่วมกันจัดโครงการคนพิการเก้าโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต โดยนางสาวปิยนันท์คุ้มครอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย พร้อมด้วยนายชีวนนท์พรรัตนิกุล นายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทย
ดิฉันปิยนันท์คุ้มครองนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะก็วันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะคะที่สมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่เราควรจะต้องทำความดีถวายพระองค์ท่านนะคะคนพิการเนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมทำความดีได้หลากหลายรูปแบบกิจกรรมหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือการบริจาคเลือดคนพิการสามารถบริจาคเลือดได้ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะแล้วเราก็มีคนพิการทั่วประเทศใช่ไหมคะจากที่คุยกันว่ามีคนพิการทั่วประเทศมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าคนพิการทุกคนนะคะสุขภาพดีนะคะจิตใจดีพร้อมที่จะเป็นผู้บริจาคโลหิตก็จะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือสังคมนะคะโดยด้านนี้เราต้องการทุกคนที่สุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นใครนะคะก็ขอฝากไว้นะคะว่าคนพิการเนี่ยสามารถที่จะบริจาคโลหิตได้ค่ะ
วันนี้พวกเราพี่น้องประชาชนคนพิการได้ร่วมกันจัดโครงการคนพิการเก้าโลหิตถวายพระราชกุศลรัชกาลที่เก้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันที่สิบสามตุลาคมของทุกปีซึ่งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประสบนิกรชาวไทยก็ได้เตรียมจัดงานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพวกเราเองพี่น้องประชาชนคนพิการส่วนใหญ่เราจะถูกมองว่าเราเป็นแต่ผู้รับหรือคนที่คอยได้รับแต่การช่วยเหลือแต่ตอนนี้เราเองนะครับถึงแม้จะไม่มีจตุปัจจัยใดๆที่จะมอบให้ในการสร้างความดีเราจึงมีความคิดเห็นร่วมกันหลายๆสมาคมหลายๆองค์กรที่จะบริจาคโลหิตนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราสำหรับโครงการนี้นะครับก็ได้รับการตอบรับดีนะครับจาก หน่วยงานภาครัฐและพี่น้องประชาชนคนไทยรวมถึงพี่น้องคนพิการด้วยนะครับก็ในครั้งต่อไปนะครับเรามองกันไว้ว่าหนึ่งปีเราจะจัดแบบนี้ทุกๆครั้งเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนพิการนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่า จะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางนะครับซึ่งต่อไปเราก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของจัดรถโมบายเคลื่อนที่นะครับไปถึงที่เลยนะครับพี่น้องประชาชนคนพิการนะครับที่เป็นกลุ่มชมรมสมาคมนะครับมีความประสงค์นะครับที่อยากจะสร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถแจ้งมาได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับจะมีรถโมบายเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ไปถึงที่ท่านเลยนะครับเพื่อให้ที่ท่านได้เข้าถึงในการบริจาคโลหิตตรงนี้เพื่อต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ต่อไปครับผม
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี เส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เส้นทางสายศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชุมชนหัวถนน เป็นชุมชนลาวที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกเมื่อครั้งในอดีต หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อสองร้อยกว่าปีองค์หลวงพ่อติ้วยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนชาวลาวจากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีสาธุชนทั่วประเทศได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น พระประหลัดจรวดมหาปุญโญเจ้าอาวาสวัดหัวถนนท่านเป็นพระนักพัฒนาพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโครงการต่างๆที่พระประหลัดจรวดมหาปุญโญท่านคิดล้วนทำเพื่อสังคมทำเพื่อชุมชนโครงการต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมายโครงการซื้อที่ดินเพื่อสร้างโรงพยาบาลซึ่งขณะนี้รอแบบเพื่อดำเนินการก่อสร้าง โครงการซ่อมแซมบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถและกุฏิเจ้าอาวาสรูปก่อนที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก
ก็ดำเนินกิจการดังที่พูดไว้ เรื่องของการสร้างกุฏิ ศาลาทรงไทย ที่ออกอากาศไปแล้ว ก็จะดำเนินการให้เสร็จ ในยุคสมัยของอาตมาเป็นเจ้าวาดนี่แหละ อันนี้คือเป็นโครงการ ถ้าหากว่ายังมีพอยังกำลังยังพอมี ก็อาจจะบูรณะ ซ่อมแซมอุโบสถ แล้วก็ ที่อยู่ของพระที่บางส่วนมันก็เริ่มชำรุด นะกระเบื้องบางแห่งมันก็แตกร้าวน้ำรั่ว อันนี้เป็นโครงการต่อเนื่องจากการที่เราจะทำการก่อสร้างกุฏิศาลาทรงไทยก่อน นี่แหละคือโครงการ ที่ของวัดหัวถนน โดยอาตมาและคณะกรรมการร่วมกันคิดร่วมกันทำ ตอนนี้ก็ได้รื้อกุฏิหลังเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอเวลาที่จะเอาดินมาลงนิดหน่อย แล้วก็จะเริ่มดำเนินการดูแบบ อันนี้สิ่งเหล่านี้แหละเราก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆกฐินที่นี่ก็กำหนดไว้กับทางเจ้าภาพแล้วว่าจะกำหนดทอดในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม นะตรงกับขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบเดือนสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นอาทิตย์สุดท้าย ของเดือนของการออกพรรษา ก็ถือโอกาสนี้แหละเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย นะเชิญมาร่วมงานกฐินได้ เดินทางมาที่วัดหัวถนนในวันเวลาดังกล่าว นะในวันที่ยี่สิบห้า ตั้งแต่ประมาณเก้านาฬิกาก็จะมีการมาออกร้านอาหาร ของศรัทธาสาธุชน ที่มีแต่องค์หลวงพ่อติ้วที่มีต่อวัดหัวถนน หลายสิบล้านให้โยมได้เลือก เลือกชิมกันตามอัธยาศัย แล้วก็ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม นะ เจริญพรตรงนี้ยี่สิบห้าทอดกฐินที่วัดหัวถนนบุญใหญ่ตรงนี้ก็ดังที่กล่าวมานั่นแหละตั้งแต่เทศแรกแล้วว่าคือกุฏิศาลาทรงไทยของอดีตเจ้าวาด คือการได้รื้อออกไปแล้วก็จะสร้าง ก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายนี่แหละร่วม มาที่วัดก็ได้ ผ่านบัญชีก็ได้ หากไม่สะดวกจดไม่ทันจำไม่จำไม่ทันจดไม่ทันจำไม่ได้ ก็โทรมาถามตามหมายเลขของอาตมาก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ตามที่ขึ้นในรายการนั่นแหละ สอบถามได้ตลอดเวลานี่เป็นงานใหญ่ถือว่าเป็นงานใหญ่เป็นงานก่อสร้าง นอกนั้นก็เป็นการซ่อมแซมเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่งานซ่อมแซมเนี่ยกลับยากกว่างานที่จะสร้างใหม่ เพราะว่ามันเป็นปูนเป็นส่วนมากเจริญพรซ่อมยาก
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนนหรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้
ข่าว ฮอต นิวส์ ไทม์ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยข่าวที่ทำเพื่อประชาชน และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวของคนทั้งประเทศ กับข่าว ฮอต นิวส์ ไทม์ กัญญาพิลากันนิสัยและทีมงาน สวัสดีค่ะ